สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel ครับผมวันนี้อยู่กับเกม Euro Truck Simulator นะครับผมเป็น part ที่ 3 กันแล้วนะฮะซึ่ง CJ Logistics ของเราก็มีเงินอยู่ที่ 13,000 เหรียญนะฮะก็ยังไม่สามารถที่จะไปซื้อรถได้อยู่ดีนะแต่ผมกำลังคิดว่าเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเรามีอีเมลที่มาจากธนาคารในเรื่องของการกู้ยืมเงินนะฮะผมว่าเราอาจจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ย กู้ยืมมาแล้วก็ไปซื้อรถ จะดีกว่าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจำอีเมลกันได้นะฮะ Euro Express นะครับเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีรถของตัวเองเนี่ยเราจะสามารถรับจ็อบได้ที่ 5,700 นะซึ่งมันแพงกว่าที่เราวิ่งอยู่ปัจจุบันนะผมเพราะฉะนั้นตัวเลือกในการที่เราจะไปยืมเงินจากธนาคารมาเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าเรามีรถเป็นของตัวเองแล้วก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่เราก็ต้องมาคิดคำนวณเรื่องดอกเบี้ย เวลาเรากู้ยืมแล้วเราต้องจ่ายคืนนะมันเราจะไหวหรือเปล่านะฮะโอ้นี่ไงฮะ ข้อเสนอในการกู้ยืมเงินนะฮะถ้าสมมุติว่าเรากู้ 10,000 เนี่ยเราต้องจ่ายต่อวันเนี่ยที่290 บาท แต่ถ้ากู้ 50,000 เนี่ยเราต้องจ่ายต่อวันที่ 1,446 บาท แต่ถ้ากู้ 100,000 เนี่ยเราต้องจ่ายต่อวันอยู่ที่ 2,888 ยูโร มาหักลบกบหนี้ไอ้ตัวที่เขาให้เรา 5,700 เนี่ยเราก็จะมีเหลืออยู่ประมาณ 2,900 ได้ไหม ถ้าผมคิดคำนวณไม่ผิดนะ แต่ว่าตอนนี้คือเราสามารถที่จะยืมได้ 100,000 แล้วไปออกรถของตัวเองได้เลย แล้วก็ไปเป็น partner กับทางด้านของบริษัทที่อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะฮะ บอกว่าการยืม 100,000 บาทเนี่ยเราจะต้องจ่ายทุกๆ 35 วันนะฮะ มีอัตราอยู่ที่ 18% อัตราดอกเบี้ยนะ แต่มันก็บอกว่า daily installment นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการจ่าย คือคิดมาเฉลี่ยต่อวันนะสรุปแล้วก็คืออย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นก็คือเป็น 2,888 ยูโร แต่เราวิ่งวันหนึ่งได้ 5,000 จำเป็นต้องยืมไหม ถ้าเป็นไปได้นะ ผมว่าเราไป option ที่แบบว่าไปทำงานก่อนแล้วแบบค่อยกู้ 50,000 อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไป Quick Job กันเลยจ้า แต่ด้วยความที่มันเป็น tutorial นะครับ มันก็อาจจะช้าหน่อย หมายถึงว่าอาจจะมี option ให้เลือกน้อยหน่อย ว่าเราไปตัวนี้ดีกว่า แบบเน้นทำความเร็วนะ เป็นการขนส่งนมครับผมจากเออร์เฟิร์ตไปแฟรงก์เฟิร์ตนะ โอเค มา คือผมลืมวิธีการเข้าเกียร์หมดแล้วนะ ประเด็นเนี่ย คนมันขับคล่องขึ้นแล้วไอ้น้อง เลี้ยวขวาเนาะ ไป เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา โอ้โห เบรกก็ไม่ทัน ไป เอ้า ทำไมไฟแดงมันเยอะจังวะ โอเค โห เหลืออยู่บานเลยนะ ก็สังเกตว่ารอบนี้นี่ผมขับคล่องขึ้นเยอะนะเพราะว่า ผมเริ่มเข้าใจในเรื่องของอัตราเร่งของมันแล้วครับ ว่าเวลาไหนเราควรเปลี่ยนเกียร์เลยอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้เราพลิ้วมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าผมจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของ ข้อกำหนดกฎหมายนะ ว่ามันให้ขับเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเป็น นักซิ่งอินเดียนะครับ ดิฟอีกแล้ว เกมนี้สิ่งที่ผมชอบเลยนะมันก็คือเรื่องของการเข้าเกียร์นี่แหละ มันสมจริงดีอ่ะมันให้ feel แบบว่าเหมือนเราขับรถจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติคุณไม่มีอะไรทำนะคุณอยู่บ้านเนี้ย ก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ ก็ใช่ดิถ้าไม่อยู่บ้านจะเล่นเกมนี้ได้ยังไง ขอสามชาหน่อยจ้า เกือบโดนมาแล้ว จิบกาแฟ เกินไปหน่อยว่าเราไม่น่าจะต้องขับให้มันอยู่ในความเร็วที่กำหนดก็ได้นะเพราะว่าเราต้องซิ่งหน่อยละเราต้องทำงานแข่งกับเวลา นี่คือรอบค้างแล้วอะ ดันเกียร์ดันเกียร์เชนเกียร์เข้าไปอีกเพื่อจะวิ่งให้มันเร็วขึ้น ดันดันต้องอัดต้องอัด ผมมันล็อกความเร็วไว้ที่90หรอวะ ดีนะมี2เลนเนี่ยไม่ต้องวิ่งแซง ถ้ามีเลนเดียวเนี่ยโอ้โห ทำอย่างติดตาเลยนะแซงไหมครับท่านผู้ชมแซงไหมฮะ แต่ความเร็วมัน สุดแล้วอะ แซงแล้วล่ะ สวย ทำความเร็วได้ดีครับ อ่าฮะ แจ่มจัดเลยน้องจ๋าไปใกล้ถึงแล้วครับอาจจะต้องลดความเร็วลงหน่อยปะโอเคให้อยู่ในกฎหมายกำหนดโดยเขตในที่ชุมชนเราต้องขับแค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ โอ้โหเกือบชน เลยหน่อยเลยหน่อยเลยหน่อยโอเค อ้าวอยู่ลงซ้ายเหรอ ไม่มีรถไม่มีรถ โอเคสวยสวย ขึ้นพวงมาลัย Enter ไปแบบไหนลองแบบนี้ดูก็ได้ไหม โอเคท้าทายจัด ถอดเกียร์มาเกียร์หนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราต้อง พยายามกลับรถก่อน ประมาณนี้ ใช้ skill หน่อย ต้องหมุนพวงมาลัยไปทางไหนวะ ไปทางนี้เหรอ ไม่น่าใช่แล้วล่ะ เพราะผมทำไม่ได้วะ เอาจอดปกติแล้วกัน มันไม่เห็นนะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไปนะ ต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้กับคนดูวะ ไม่น่าใช่ละ ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ผมว่าน้ำมันหมดได้เลยนะ เอาจริง ไม่ไหวแล้ว ตกก็ตก ตายเถอะ ต่อเลยแล้วกัน เป็นการขับรถที่ยาวนานที่สุด ขับไปครับ 234 กิโลเมตรครับผม ใช้เวลาไป 3 ชั่วโมง 25 นาทีนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมันไป 104.3 ลิตรครับผม มี skill ให้อัปเดตด้วยนะ High Value Cargo ครับ เผื่อแบบว่า จะได้ขนของแบบว่าแพงๆขึ้นหน่อย จะได้เงินเยอะๆนะฮะ ผมว่าเราไปกู้เงินดีกว่า มา เป็นหนี้ร่วมกันครับ นี่ไง เราจะไปซื้อรถกันครับตอนนี้ ไปออนไลน์เลย อ่ะ ตกแต่งได้ด้วยนะ คอนโซล นี่ไง อ้าว ย้ายพวงมาลัย เอาเป็น standard แล้วกัน เดี๋ยวเราอาจจะตกแต่งสักหน่อยให้แบบว่ามันแพงขึ้นนะ เฮ้ย มันลดราคาได้เว้ย เราต้อง save ครับ เราต้องช่วยกัน save ครับ อย่างนี้ดีเลย อันไหนลดต้นทุนได้เราลดนะครับ ผมจะลดให้หมดเลย นั่นทำไมเนี่ย อ๋อ paint รถ เสียตังค์เพิ่มตั้ง 10,000 อ่ะ เฮ้ย นี่ไง สีเขียวเหนียวซับ อันนี้มันเป็นเรื่องของ transmission เพิ่มอีก 6,000 น่าจะคุ้มนะ มันขนของได้หนักขึ้นอ่ะ แล้วก็เรื่องปีนเขาเนี่ยก็สบายขึ้นอ่ะ นี่แหละ ซื้อไปดิ ไปที่ cargo ของเราครับ โอเค ตอนนี้เขากำลังส่งรถไปที่ garage ของเราเนี่ย แล้วจะมาตอนไหนอะ ฮะ Quick Travel โอ้โห เสียเงินอีก มา ไม่เป็นไร เราจะไปดูรถเราไง เอานี่ไงครับ ได้แล้ว โอ้ ประเด็นเป็น คือถ้าปิดแบบก็คือไม่รู้เลยนะเว้ย แสดงว่าเรานี่มันคือผู้ชำนาญการชัดๆ โอเค เดี๋ยวเราไปหาบริษัทนั้นดีกว่า ที่เขาบอกว่าถ้ามีรถอะให้มาหาเขาด้วย Euro Access ที่ Erfurt กลัวอะไร Fast Travel ไปดีกว่ามั้ง อ่ะ 246ไปมีตังค์ไว้ ผมว่ามันน่าจะคำนวณเรื่องของราคาน้ำมันด้วยแหละที่แบบว่าเราไปถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องไปหาบริษัทนั้นชื่อว่าไงยูโรคัสตาร์ดเค้กเพื่อไปสมัครงาน ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้ได้นะ แรงเอาเรื่องอยู่ ซ้ายดูขวายังไป ทดสอบ ดิฟอะ เฮ้ย รอดได้ไงวะ แล้วเขาจะรับเราไหมขนาดเราขับมาสมัครงานยัง ทำผิดกฎละ เขาบอกว่า ถ้ามีรถจะให้ งานเราก็ต้องทำอย่างนั้นดิเพราะว่าเราเสียเงินกู้เงินซื้อรถมาแล้วผมว่าใช้ได้เลยนะรถเราเนี่ย อาจจะดูเก่าๆคอนโซลไม่ทันสมัย แต่ว่าแรงเอาเรื่อง อันนี้ผมถือว่าเยี่ยม ไง external contact นี่ โอเคเราต้องมาทำโปรไฟล์เราก่อนโอเคมาแล้วครับ apply เลยฮะ มันไม่ให้ผมเล่นต่อแล้วครับทุกผู้ชมมันเหมือนกับน่าจะอารมณ์ประมาณแบบว่าจบแล้วอะหงอยเลยกู้เงินมาแล้วไม่ได้ทำอะไรสรุปผมสมัครงานไม่ได้เว้ย อ๋อเราต้องไปทำอย่างนี้แทนนะดิต้องไปซื้อตู้แทนลำบากแท้โดนเขาโกง เขาบอกว่า ออกรถมาจะหางานให้ แต่สุดท้าย ไม่มีงาน ปาดไปดิ ปาดไม่ได้ละปาดไม่ได้ละไม่เอาไม่เอา นานไงล่ะ ไป เอาละจ้า อ๋อมีให้เลือกว่าจะไปส่งที่ไหน ก็ไปส่งที่ไกลๆจ้า หาเงินจ้าผ่อนรถจ้าเดี๋ยวนะ เอาแล้วไงว่าแล้วมันต้องให้ผมถอยหลังเข้า แต่ไม่เป็นไรหรอกไอ้นี่มันยังชิลอยู่ไงถอยหลังเข้าไอ้เนี่ย เพราะว่า คือ เวลาเราขับไม่ใช่หัวลากอะมันก็ ขับง่าย กดเครื่องหมายนี่เครื่องหมายตกใจทำไมไม่กดล่ะเครื่องหมายตกใจกดอยู่นี่ไงได้ยินเสียงไหม โอเคครับท่านผู้ชมครับด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะทำให้ผมเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอารถเนี่ย เข้าไปลากไอ้ตัวนี้ได้เว้ย ผมกดทุกปุ่มแล้วมันไม่ได้อะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น ผมว่าซีรีส์ของเรา <laughs> น่าจะจบแบบหงอยๆครับท่านผู้ชมโอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนแรกอะว่าจะทำภารกิจนี้ให้เสร็จก่อนจะจบนะครับแต่ว่าก็ติดปัญหาเรื่องด้วย ที่ผมไม่สามารถเอาหัวลากของผมเนี่ยไปลากเจ้าตู้นั้นได้นะฮะทำให้มันก็เลยจบแบบเหงาหงอยไปหน่อยครับท่านผู้ชมโอ้มีหน้าตาคนขับรถด้วยนะ ว่าสำหรับซีรีส์ของการขับรถหัวลากของเราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆทางช่องของเรานะครับสรุปว่า วันนี้คือเราก็ออกรถมาฟรีนะไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่าโอ้พยายามแล้วครับกดทุกปุ่มก็ยังไม่ได้นะครับผม ลากันแบบเหงาหงอยครับซีรีส์ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you again นะ